สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ พาคุณผู้ชมชมมะยงชิดค่ะ มีอยู่หนึ่งต้นข้างบ้านค่ะ นี่ค่ะ ปีนี้เขาเพิ่งติดลูก ปีนี้เป็นปีที่สองค่ะ นี่ค่ะ ถ้าเขาติดลูกเขาจะติดเป็นพวงอย่างนี้ ตอนที่ไปซื้อเจ้าของต้นผลไม้นี่เขาบอกว่าถ้าเป็นดอกนี้ยังไม่ต้องรด แต่ถ้าเป็นลูกนี้ให้รดน้ำได้ ก็ลองเอาน้ำรดค่ะคุณผู้ชม แล้วลูกที่เขาจะสลัดร่วงเขาก็สลัดร่วงเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ เอาไปไหนแล้วล่ะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้ค่ะ นี่คือเขาจะสลัดลูก ทิ้งเลยค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เขาจะไม่โตเนาะ นี่ค่ะ มะยงชิดข้างบ้านติดดกมากเลยค่ะ ฝนยังไม่ตก เหมือนจะตกแต่ไม่ตกก็รดน้ำเอาน้ำประปารดค่ะ ช่อไหนเขาจะติดลูกเขาก็ติดเลยค่ะ ถ้าช่อไหนไม่ติดก็คือว่า จะร่วงอย่างนั้นเลยเป็นดอกร่วงเลย ดอกร่วง ก้านดอกก็ร่วงลงมาเลยค่ะดกมากเพื่อนๆ มาอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันค่ะ ปีนี้มะยงชิดติดลูกดก มะม่วงติดช่อดีมากแต่จะลูกดกหรือเปล่า อันนู้นคือเพชรบ้านลาด นู่นค่ะ บ้านสวนเป็นคนชอบปลูกผลไม้ข้างบ้านค่ะ เพื่อไว้ร่มเงา ผลพลอยได้เราก็ได้กินลูกเขานี่แหละค่ะ มะยงชิดต้นนี้จะเปลือกหนาค่ะ เปรี้ยวหวาน รสชาติเปรี้ยวหวาน จะอัปเดตให้คุณผู้ชมได้ชมกันเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเวลาเขาเป็นลูกเราจะสวยมาก มาชมผลไม้อีกหนึ่งอย่าง แต่อันนี้ก็ไม่ใช่ว่าผลไม้โดยตรงเนาะ เป็นมะนาวค่ะ อันนี้ไว้ทำกับข้าว อันนี้ลูกใหญ่ค่ะ คุณผู้ชมลูกใหญ่แล้ว ถ้าเขาเป็นลูกเล็กๆ แบบนี้สี่เดือนค่ะ กว่าจะกินได้ นี่ค่ะ เป็นมะนาวข้างบ้าน อันนี้กำลังเป็นดอกค่ะ นี่ไง ลูกของเขา เล็กใหญ่ลดหลั่นกันไปค่ะ มะนาวต้นนี้เป็นกิ่งตอนค่ะ คุณผู้ชม ซื้อมาต้นละหกสิบบาท มาปลูกไว้ข้างบ้านค่ะ เราเวลาเราซักผ้าอะไรนี้เราก็จะปล่อยน้ำทิ้งมาตรงนี้ เขาก็จะได้กินน้ำ น้ำซักผ้าค่ะ ปลูกไว้แค่ต้นเดียวก็พอกินแล้วค่ะ แค่หนึ่งครอบครัวค่ะ เพราะว่าเขาจะเป็นลูกไม่พร้อมกัน เป็นเรื่อยๆค่ะ เป็นมะนาวพันแป้นพิจิตร เปลือกบางน้ำเยอะ ชอบมากค่ะ มะนาวต้นนี้คือเขาน้ำดี เปลือกเขาก็บาง ลูกก็ดกค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนไม่ค่อยกินมะนาวค่ะ เห็นเพื่อนๆเวลาตำส้มตำกันแล้วใส่มะนาวบีบมะนาวใส่มะเขือเทศใส่น้ำมะขาม บ้านสวนกินไม่ได้ค่ะแบบนั้น อันนี้ถ้าเวลาเป็นช่วงหน้าฝนนี้เขาก็จะสุกแล้วก็ร่วงเต็ม พอไปขายก็ขายไม่ออกขายไม่ได้ แต่ถ้าเป็นหน้าแล้งอย่างนี้ก็ขายได้ค่ะ ลูกละสองบาท ช่วงนี้มะนาวไม่มีเลยค่ะในตลาด ลูกโตๆแล้วก็มีเป็นดอกเพิ่มขึ้นเรื่อยค่ะ นี่ค่ะ สำหรับหนึ่งครอบครัวนี้หนึ่งต้นก็พอกินแล้วค่ะ บ้านสวนกลัวว่า เขาจะตายหรืออะไรก็เลย ตัดยอดค่ะ คุณผู้ชมตัดยอดมาเสียบ เสียบใส่ถุงไว้แบบนี้ค่ะ ตัดยอดเสียบสี่ห้ายอดค่ะ แล้วเขาติดค่ะ นี่ค่ะ เขาติด แล้วจะอนุบาลให้เขาแบบแตกรากให้เขาแข็งแรงมากกว่านี้ ถึงจะไปปลูกให้ฝนลงนู่นละค่ะ ช่วงพฤษภา ช่วงนี้ยังไม่เอาไปปลูกเพราะอากาศร้อนกลัวเขาตายค่ะ เสียบไว้สี่ห้ากิ่ง ได้สองกิ่งอย่างนี้ละค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือตัดแบบนี้แหละ ตัดแบบนี้เลยแล้วก็ไปเสียบ ลองเอาไปเสียบอีกไม่ติดค่ะ ตายหมดเลย นี่ได้แค่สองกิ่งนี่แหละค่ะ ตัดไปเสียบไว้สำรองกลัวต้นต้นเนี้ยเขาตายค่ะ คนโบราณชอบปลูกผลไม้ข้างบ้าน ปลูกมะนาวมะกรูดข้างบ้าน เขาบอกว่ามันกลัวผี ปลูกข้างบ้านมันงาม งามเพราะอะไร ได้น้ำจากครัวเรือนเรานี่แหละค่ะ น้ำซักผ้า น้ำอะไรนี่แหละค่ะ ไหลมา มันก็ได้กินสารอาหาร มันก็เลยงาม คนโบราณเขาก็บอกว่ามันกลัวผี ปลูกไกลบ้านมันไม่ค่อยเป็นลูก ปลูกใกล้บ้านเป็นลูกดีแล้วก็งาม ที่จริงแล้วมันได้กินน้ำค่ะ หน้าแล้งก็มีน้ำ ก็เลยติดลูกนี้ค่ะถ้าปลูกไกลๆ ปลูกตามสวนตามอะไรนี่ไม่มีลูกหรอกค่ะ ลูกร่วงหมด นี่ค่ะ